สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีแอปเกมหาเงินเข้า Wallet ฟรีนะครับ จะเอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้จักกับเกมนี้นะครับ ก็สำหรับเกมนี้นะครับมีชื่อว่า Money Shooter นะครับ เป็นเกมแนวปามีดนะครับ เป็นเกมฟรีนะ เพื่อนๆลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้นะครับ เขามีช่องทางการถอนเงินเข้าบัญชี True Money Wallet ด้วยนะครับ ใครที่สนใจก็ผมทิ้งลิงก์เกมไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้นะครับ ซึ่งหลักๆของเกมเกมนี้เนี่ยคือเราจะต้องเก็บสะสมเพชรนะครับ เพชรเนี่ยจะสำคัญมากๆเลยนะครับ ในการที่จะเอาไปแลกเป็นเงินเข้า True Money Wallet นะครับ ก็เพชรเนี่ยสามารถหาได้หลากหลายวิธีเลยนะครับ วิธีแรกเลยเนี่ยจะเป็นการเช็คอินในแต่ละวันนะครับเนี่ยเพียงแค่เพื่อนเข้าเกมมาแล้วก็กดเช็คอินแค่นี้เองนะครับ เราก็จะได้รับเพชรแล้ว แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเพชรเนี่ยมันสามารถหาได้จากการดูวิดีโออะไรต่างๆด้วยนะครับ ซึ่งนี่หน้าตาตัวเกมเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเมนูแต่ละเมนูของตัวเกมเนาะ เริ่มที่เมนูแรกกันก่อนนะครับ นี่เป็นเมนูการถอนเงินนะครับ สามารถกดไปได้เลย ก็สำหรับการถอนเงินจากแอปนี้นะครับ ขั้นต่ำเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆ โดยที่เราสามารถถอนเงินได้ สอง ช่องทางนะครับ จะเป็น True Money Wallet ก็ได้ หรือว่าจะเป็นการเติมเงินมือถือก็ได้นะครับ นี่ขั้นต่ำ สิบ บาทเท่ากันเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะเติมเงินมือถือนะครับ มีแค่ เอ เอส ดี แท็ก แล้วก็ หนึ่งหกแปด เนาะ ไม่มีเป็น อ่า True Move นะครับ ก็อันนี้เนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ ว่าเพื่อนๆสนใจทางด้านไหนนะครับ แต่ถ้าให้แนะนำก็ True Money Wallet นะครับ ก็การถอนเนี่ยแค่เรากรอกเบอร์ True Money Wallet ของเราแค่นี้ แล้วก็กดถอนเงินได้เลยนะครับ ซึ่งแอปนี้เนี่ยผมก็เพิ่งเคยเล่นเหมือนกันนะครับ ผมก็ยังไม่เคยทำการถอนเงินเนาะ ก็ไม่แน่ใจว่ามันใช้ระยะเวลาในการถอนเนี่ยกี่วัน ถ้าใครที่เคยเล่นเกมนี้แล้ว อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมที่ใต้คลิปด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นเมนูการถอนเงินของแอปนี้นะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเมนูอื่นกันนะครับ อ่ะ ไปเริ่มที่เมนูตรงนี้ต่อนะ จะเป็นเมนูเชิญชวนนะครับ เป็นการเชิญเพื่อนเนาะ สำหรับแอปนี้นะครับ เราสามารถที่จะ Copy รหัสเชิญไปแนะนำได้นะครับ การเชิญเพื่อนเนี่ย เรามีโอกาสได้รับเงินรางวัลสูงถึง ห้าพัน บาทเลยนะครับ นี่สามารถอ่านกฎกติกาการเชิญเพื่อนได้นะครับ ซึ่งการเชิญเพื่อนเนี่ย เขาจะมีรางวัลการเชิญให้ตามนี้นะครับ ก็คือถ้าเชิญเพื่อนคนแรกจะได้รับ หกสิบ นะครับ เชิญเพื่อนคนที่สอง คนที่สาม อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ อ่า เนี่ย เขาจะมี เขียนบอกไว้นะครับ ก็สามารถอ่านดูรายละเอียดได้นะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะเชิญนะครับ ก็ให้เราทำการกดตรงนี้เลยนะครับ เชิญเพื่อนเพื่อรับรางวัลมากขึ้นเนาะ กดแบบนี้นะครับ แล้วให้เราเลือกเป็นอันนี้นะครับเพื่อนๆ กดเป็น Share to link นะครับ จะเป็นการ Copy link มา แล้วก็นำไปแนะนำต่อนะครับ หรือใครจะ Copy เป็นรหัสการเชิญก็ได้นะครับ นี่ด้านล่างมีให้เลือกเหมือนกันนะครับผม ทีนี้นะครับสำหรับเกมนี้มันเล่นยังไง มันหาเงินยังไงนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ แตะที่หน้าจอนะครับ เพื่อทำการปามีดขึ้นไปเนี่ยแบบนี้นะครับ อ่า เนี่ย ก็คือถ้าเราปาครบเนี่ยมันก็จะผ่านด่านนะครับ เวลาเราผ่านด่านแต่ละด่านเนี่ยมันจะมีเพชรขึ้นมาให้แบบนี้นะครับ คือตรงนี้เนี่ยเราจะต้องกดรับนะครับ แล้วก็รอดูวิดีโอเนาะ ถ้าเกิดว่าเรากดอ่าปฏิเสธไปเนี่ย เวลาเราจบด่านเนี่ยก็คือเราจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ นี่อย่างสมมุติผมกดอ่าปฏิเสธไปเนาะ ก็คือผมไม่ได้รับอะไรเลยจากการผ่านด่านเมื่อกี้นะครับ นี่ประมาณนี้นะสำหรับวิธีการเล่น ก็ง่ายๆนะครับ ซึ่งในแต่ละด่านเนี่ยมันจะมีจำนวนจำกัดด้วยนะว่าเราจะปามีดได้กี่ครั้งนะครับ คือถ้าเกิดเราปาเกินจำนวนเนี่ยมันก็จะเฟลนะครับ นี่ อ่ะ ผ่านละนะครับ คือถ้าเราผ่านเนี่ยเราต้องกดรับนะครับ กดรับตรงนี้เนี่ยเพื่อที่ว่าเราจะได้รับเพชรนะครับ คือไม่งั้นเนี่ยก็คือเหมือนเราเล่นแบบเปล่าประโยชน์เลยนะครับ การหาเงินจากแอปเกมเกมนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการผ่านด่าน แล้วก็กดดูโฆษณาเพื่อรับเพชรกับการล็อกอินรายวันนะครับ อันนี้จะเป็นช่องทางการหาเพชรเบื้องต้นนะครับ แต่ถ้าใครที่อยากหาเงินไวกว่านั้นก็จะต้องเป็นการเชิญเพื่อนนะครับ มีอยู่แค่สองช่องทางประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีเป็นพวกเมนูอื่นๆด้วยนะครับ อย่างตรงนี้เป็น iPhone สิบสาม Pro นะครับ ก็คือมันน่าจะได้ยากนะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เขาบอกให้เราเก็บสะสมเพชรให้ครบ ห้าสิบ ล้าน ล็อกอินให้ครบ เจ็ด วันนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นการโฆษณาเฉยๆนะครับ ไม่ไม่มีทางที่จะได้รับจริงๆนะครับ แล้วก็รูปกล่องของขวัญตรงนี้คืออะไร เดี๋ยวเราลองกดเข้ามาดูกันนะครับ โอเคสำหรับกล่องของขวัญตรงนี้ น่าจะเป็นเหมือนการโฆษณาหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวผมลองเล่นดูนะครับ อ่ามันน่าจะเป็นโฆษณานะครับ ตรงนี้ก็เพื่อนๆไม่ต้องกดเข้ามาก็ได้นะ ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ สามารถกดออกไปได้เลย แล้วก็ด้านล่างนี่มันจะมีเป็นร้านค้าอาวุธด้วยนะครับ ตรงนี้ถ้าใครอยากได้พวก skin มีดใหม่ๆนะครับ ก็จะต้องเก็บเหรียญนะครับ ให้ครบ หนึ่งพัน เหรียญเพื่อเอามาปลดล็อกนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะมีเป็นกล่องหีบนะครับ อ่ะ ลองกดเข้ามาดู อ่า จะเป็นเกมอันเดิม แล้วก็ด้านล่างขวานะครับ เดี๋ยวเราลองกดดูให้หมดเลยแล้วกันเนาะว่ามันคืออะไร ด้านล่างขวานี้ ก็เป็นเกมที่เป็นโฆษณาเหมือนเดิมนะครับ ไม่น่ามีอะไรละ โดยรวมของตัวเกมเกมนี้จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครที่สนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับ เป็นเกมฟรีไม่ต้องลงทุนเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของ CHOKUN Channel ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ